มา สีต่อย
ตอนนี้ฮะมา
เลย
มาสั่นเบิ่ง
โอ้
แม่งแจ็คจันเนาะแม่มันเนาะไอ้ชิเลย สบายดี สบายดีทุกๆคนสบายดี เอฟ ซี ที่อยู่ใกล้อยู่ไกลฟังไทยฟังลาวและต่างประเทศสู่คู่สุขคนเด้อมื้อนี้เกสรพาทุกคนมาการแมงอีเด้อทุกคนเด้อเฮาป่ากลางคืนเนาะทุกคนมาหาการแมงอีมื้อนี้นะเฮามาเบิ่งกันเป็นรอบที่สองแล้วแม่นบ่เอ้ยเฮามานะ
แม่น
มาเบิ่งกันเนาะทุกคนมาเบิ่งมาลุ้นกัน ว่ามันสิได้หรือมีได้มื้อนี้นะมื้อก่อนได้สิบกว่าตัวซึ่งถ้าเฮามานำกันมื้อนี้ก็มีเอ้ยน้ำน้องเกสรแล้วก็อ้ายบอนนะทุกคน อ้ายเกกับเอ้ยแล้วก็น้องเกเดี๋ยวเกสิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งตัวนี้กะฮอดป่าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเฮาสิยังหาเบิ่งก่อนอันนี้นะเป็นโคมที่แบบเล็งขึ้นเอานะทุกคนเนาะ อันนี้เฮาหากับมาฮอดป่าเนาะเอ้ย แต่บ่ฮู้มันสิมีหรือบ่มีมือก่อนนี่คือเอิดเอิดทุกคนเอ้ย มึงหาเบิ่งก่อนเด้อ แม่มันก็คือสิหลายเนาะ
อ๋อแม่แม่
ป้าแม่ พี่น้องป้าป้าแม่มันเอาเอาเอาเห็นน้ำอ๋อเอาไงวะ
สามสี่ตัว
ป้าตุ๊
ติ๊กเนาะมันสามสี่ตัว
คน โอ้มือนี้คือหลายกว่าเนาะเอ้ย
นั่งมาพอแล้ว
เอาเอาเอาป้าจับก็ไม่ได้แล้ว
เห็นพ่อนางมันเอาแล้ว
เอาแล้วนะอยู่นี่นะเอาเอาเอาลงมาอีกแล้ว
มาทุกคนทุกคน
โอ้ย
นั่งอยู่
เอาเอาป้าตุ๊ ไปสุดแล้ว
พี่พี่แต่มันบินขึ้นแล้วนะนะบินขึ้นต้นไม้แล้ว
ที่หลังเขาเห็นบ่
นี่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 
ป้าทุกคนนะก่อนนึง หาเกียร์ยันมันบินเนาะเอาคองก่อนเสือคองก่อนนะทุกคน
นี่นี่นี่มีคนนี่นี่นี่
อ๋อ มาเร็วมาเร็วแม่มันนะคันว่าเฮาจับบ่ทันมันสิบินขึ้นต้นขึ้นเก่าเนาะเอ้ยเนาะ เท้าเท้าบนนี้นะ โอ้ยสาบมัน
นี่แหละทางในนะเห็นปะ
เท้ามันบ่
ทางในทางกลางนะเมอัน
อ๋อทุกคน
นางมันนะ
หน้าตรงนี้ก็ได้ละ นี่ นี่ทุกคนจ้า ป้าตัวเต็มกำมือเลยนะบ่ในเกียร์เยื่องมันก่อนว่าแม่อี คือเสียงบินก่ายหน้าก่ายตาเฮาเอ้ย นี่นี่นี่เอ้ยเอ้ยมันบ้องพี่มันจับแล้ว จับงาไม้แล้วทุกคนเลยเฮ้ยไปอีแล้วว่าอีหลีได้แม่มันสองตัว เต็มกำแล้ว เนี่ยเสียงฮ้องมันกันทุกคน ตัวแม่มันบดังแล้วเนาะ มึงสลัดมึงก่อนเด้อ
สลัดงาพูดอ้าข้างหลังข้างหลัง ข้างหลังเลยนะ นี่จับข้างหลัง
ไปซะเลย
ข้างหลังข้างหลังงามใหม่นี่ตรงนี้
จักสิเลยทุกคนเลยบินตามหน้าตามตา
นี่นะ
โอ้ ไม่เคยหลายตู่ตูดใด นี่นี่ลงมาแล้ว โอ้ยบินตามโหยแล้ว
นี่นี่นี่ค่ะจับแขนจับขาสองตัวคุณนะ ลงเลยนี่
สิเลยสิเลยอ้าวตา อื ทุกคน เมื่อตะบอกเอ้ยสลันไปก่อนเด้
อืม
อย่างอยู่ไหนนี่
นี่นี่นี่
เต็มกำเลยทุกคน
จะด้านจะเป็นงานะเป็นไม้ในลงไม้แล้ว นั่นน่ะบินเข้ามา จับนั่นน่ะเห็นไหม
เนี่ยเนี่ยไม่มีเขาเห็นอยู่นี่นะปล่อยช่วยนะ
ก็ไหม
เข้าก่อไม้แล้ว เดี๋ยวดิ ก่อนนี้ทุกคนเลย นี่เต็มสองกำเลย มาตลอดว่ามัน อันนี้บ่
เอาตัวมันเป็นเบอร์นี่นะมันตายไป
เดี๋ยวหาอายุนี่ก็บักหลายๆนึงได้
เอาลงไหมล่ะ
ปัด ปัดโอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับแขนเสื้อคอย
สิมาแป๊บนึ
รัวๆเลย
งทุกคน เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะมันลงไหมแล้วลงไหมแล้ว
อ่ะ
อ่ะ
เอ้ามือ
นี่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 ผมไม่ผมไม่
เอา ไปซะ โอ้ย
แม่นี่
ผมก็เกาะได้ทุกคน
ผม
เออ ไข่ฝาได้เสิร์ฟวันนี้ได้ยังไงมันบิดเนาะเฮ้ย ไม่พา โอเค
นี่ไอ้บ้าน
มึงสลัดนี่ก่อนมัน หมดแล้วปะ
ยังไว้
ไปทุกคนยังมาพีต่อเนาะ
อ่ะลงมาอีกแล้วสองตัว
เออก่อนเนี่ย สลิงบ่หมดอยู่
ยังยังนี่นี่นี่
อืม
อ่ะลงมาอีกแล้ว
นี่ตัวนี้ตัวนี้
นี่จับ จับอยู่มือจับอยู่มือ
มือก็มีอ้าวทุกคนมันแขนที่มือ
อ่ะลงมาอีกแล้ว
เอาไปกิน พี่เรา
นี่นี่ติดต่ำมือ
เอาเอาลงอีกแล้ว
ไหน
ไหวแท้เอ้า
จับขาทุกคน
จับแล้ว เดี๋ยวพาไอ้สลันอยู่นี่ก่อน สลันพลงมาเรื่อยๆเนาะ
อ่ะลงมาแล้วนี่
ดูสิเหรอ ไม่เห็นโอ้โอ้
เห็นเลย
โอ้เดี๋ยวได้ปะเนี่ย
ข้างหลังเนี่ย เอ๊ะติดขา
ลงโอ้ติดตา
ตีมันเนาะ
นี่ของคอเลยทุกคนน่ะ มาหาอยู่ปากคอนี่อ้อยตัวนี้ติดติดตาหน้าแม่งยางสีเอ้ยสองตัวอ๋อ
อ๋อสองสามตัวคนนู้น
อ๋อทุกคน อุ้ยอ้อยน่ะมาบ้างหนูอ้อยต้องตีเล่นอยู่นี่น่ะ
นะข้างหลังก้นนะอยู่ก้นอยู่ก้น
นี่ จับโห อ๋อตัว
ลงมา
ไอ้ไอ้มาจับซะนี่นี่ทุกคนมาบ้างนี่ อ๋อ โอ้ นี่คือมันติดหลายๆก็จะเอา
อ่าน่ะทุกคนอ๋อสามสี่ตัวละ
นี่เหรอ
มานี่นี่เห็นไหม
ป้า ทุกคนเอ้ย
น่ะน่ะข้างในนะ
โอ้ตัวนี้ก็แม่น ไม่ใช่อีแบบนี้
มีเคียนซะต้นบิดไปแล้ว น่ะน่ะทางก้นเราไปเริ่มเอาน้ำเกลือ เอาน้ำเอ้ยนั่นนะ ทุกคน
มือก่อนเขาก็มาได้
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน
แต่มันหัวมี
น้ำมันบินเห็นไหม
เอาจับมือทุกคนเถอะ มา เอาเอ้ยเห็นนางมันอีแล้ว
มาเลย
เนี่ยมันบินขึ้นเลย
เอาไม้บ้าง เมื่อกี้ไม่เห็นมันมีมันบินมา
เนี่ยอ้อโอ้ย นางมันขึ้นสูงปันเอ้าเขาเห็นตัวแม่มันนำพร้อมอยู่
ทุกคน
อ้าวมึงเอานางมันก่อนเนาะ ว่าเอาทางที่นี่ถึงมันนี่ เขาปะหึงมันก็กลายเป็นแม่อันเนี้ยเนาะ
นี่แม่มันพอแม่พอเอา
ป้าตัว
นี่เถอะอะไรมา
นี่นะทุกคนเนาะอ๊บ
เฮ้ยมันลงมาเลยนี่นี่นี่
มึง ไปซะไปซะฮะ
นี่นี่นี่
เดี๋ยวพาแนมก่อน ฮะฮะสิจับอยู่ซ่อนนี่ ตาลายน้ำแล้วนี่ เออ
อ่ะลง นี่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 มา
มา เตรียมเอาก่อน อึบ
มันบินมาแล้วนะมันบินมาตามโค้งเขาเนาะ
อืม อืมเห็นแสงไฟเอ้า มาอีกแล้วตัวนี้
เอาลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไหนเสื้อเลย สองตัว
อ๋อสองสามตัวคนน่ะมันบินมาแล้ว
ฮะ
มาแล้ว
ไหนเสื้อเลย
นี่นี่ นี่ทุกคนหาไหม ทุกคนเห็นไหมนี่นะนี่
ที่เรา
นี่นะ
อึ๊บอืม
นี่นะ
เอาตัว ที่เรา นั่งมันวะ
เห็นไหมทุกคน
ลงไปโอ้ทางนี้คือเนาะโห้ยเนาะเอ้ย อ๋อทางนี้ก็มีนั่งมันเอ้ย
ตัวพูดได้
อ๋อแม่อีกอ่ะ แม่มันอีกทุกคน
เห็นบ่นั่งนะ
เดี๋ยวเขา โอ้ย
ตัวพูด
จำก้นให้ ที่เลยเลย โอ้
มีน้ำไม้นะเห็นบ่
เห็นเห็น
นั่งมันบ่
อ๋อเนาะสองตัวคู่กันอยู่เอ้ย เนี่ยเขายิง
นี่พี่เลย
เนี่ยอ๋อนี่นี่ก็มีนะ
เอาแล้วก็นั่งกันนะ ทุกคนทุกคน
เบิ่งเขาเอาคูมันก่อนแป๊บนึงได้ทุกคนเด้อ อ๋อตัวเป็นตะโมนเนาะเอ้ยเห็นอันนี้ซะเนาะ คือมือก้อนเสือ <laughs> จนยาลาก
มันเดินมาแล้ว
เอานั่งนี่ก่อนเห็นบ่
นี่เก็บดิ
แล้วเต้นจนเจ็บอึบ อึบ โอ้ย ก็มาเลยหัวหาง
เห็นมันลงมาเมื่อกี้ซะก็
ดึงอันนี้ได้มัน
เมื่อกี้เห็นมันลงมานี่แล้วแม่มันนะ
ทางนี้ก็เป็นฟ้าโหย
อ้าวลงไปแล้วแม่นะ
สอง นี่เนาะ
เห็นวื้อ อยู่คลองปะ
<laughs>
น่าได้เห็นอยู่แถวนี้แหละ
มันสลั่นมันกันเด้อ มันมันสีเฟิร์นอยู่ไปเนาะ ห้อยบ่เฟิร์นทั้งต้นไม้ ลงมาเอ้ย เป็นน้ำสลั่นอยู่ทุกคนเอาไม้ตีตี ไม้ตีตีอันก่อนี้ก่อไม้ตัวนี้เบิ่งนะทุกคนเนาะ ลงแล้วเอ้ย
ไปละ
เอาบินไปอีกแล้วทุกคน
เห็นมันนี่แหละ
มีเสือลูก
นี่ก็
มีแต่แม่มันได้เสือลาย
ยิงมันด้วยมัน
เออเออ
ยังไงบ่เนาะ
ไอ้น้ำสิปีนแล้วทุกคนเอ้ย ปีนแล้ว ระวังเออเออ
โอ้
ไม่เห็นเลยอ่ะ
หมดแล้วเนาะ
อ่ะมาแล้วก็หาประกอบใหม่ปะ หมดละที่เราที่เราเห็นบ่ ไอ้น้ำได้แม่นะคะ มาเบิ่งดู เออ ไม่อีอันนี้ทุกคนเลย
สีตัวน้อยก็จะกระจันเนาะ
อืม
เออสลันสลันไม้นี่บ้าง
โอ้ยมันบินอีกแล้วเอ้ย เฮ้ยตกอีกแล้วโอ้ โหเห็นบ่มึงน้ำโมบ่ มึงอีบ่
บ่
น้ำโม ฮะ ขอปอกหนึ่งนี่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 เอ้ยนี่นี่นี่เอ้ย จับเอาจับเอา โอ้ยทุกคนเอ้ย มานมานเอ้ย
ง้างกายไปกันนะ
แม่มันเนาะเขาได้มันนี่กับทุกคนเนาะแม่มันอี
นี่ก็น่าน่าก็เริ่มออกแล้วเนาะ
แม่
นี่อยังไม้อันเก่านะ
เอาไหมอันแบบทั้งก่อมาทุกคนเนาะเพราะว่ามันสิจับอยู่ตามมันนี่ มันจับเห่าแล้วบ่อ่ะ อ่ะอ่ะ จิโร่ มันแขนบินมาจับเห่า
นี่นี่นี่
จิโร่
นี่นี่พูดเลยหลายเลยเนาะ
มันไฟเยอะเมิดบ่นี่ เออจิโร่เอ้ย
เยอะ
เออ
นี่เห็นเสียง
สั่นเบิ่งไอ้สั่นเบิ่ง
เลยค่ะ
มีบ่
ขึ้นลงมาอีกเลยนะ
อ้าจนจนอยู่ จิโร่
น่ะน่ะ
นี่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  อ้าทุกคน แต่มันมีหองเนาะมันเป็นตัวแม่เหมือนเนาะเนาะ แล้วน้ำสั่นอัน ต้นต้นไม้ข้างเทิงนี่นะทุกคนเนาะ
เออลงมาจับ
สิโร่ มันจับสิโร่
นี่นี่นี่
ก่อนสิเห็นกระโตคน
ได้
ตอนนี้ฮะมา
เลย
มาสั่นเบิ่ง
โอ้
แม่งจักจั่นเนาะแม่มันเนาะไอ้สิโร่ อืม อ่าตัวเสียงห้องแซวๆอยู่ทุกคนเลย
อืมติดต่อยจ้ะ
อึ๊บ ตอนนี้เขาก็ห้ามมาป่าใหม่แล้วนะทุกคนเนาะเขาหลอดโหมาเมื่อกี้นี้กันเนาะเอ้ยเฮ้ยโหตันมาแล้วเสียวเอ้า มาเบิ่งทุกคนเห็นอีกละ นางตัวนี้มันจะกลายเป็นแม่แล้วนะทุกคน
อืม มันแข็งแล้ว
อืม สิโร่ นี่บ่ อืม
นี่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 
สิโร่ โอ้นี่นี่ทุกคน ถ้าแบบมันออกใหม่ๆนะมันหากระย้อนโหมันบ่เออตัวนี้เอ้ยมาเบิ่ง ตัวนี้มันหากะแบบว่ามันบนขี้ดินมาแล้วก็เป็นเท้าเนาะเป็นเท้าแล้วก็เป็นนาง เป็นนางฮะ
หมดเลย โอ้บินลงมาแล้วทุกคนบินลงมาแล้วทุกคน
เจียวจ้าวเจียวจ้าวอยู่
เต็มหูค่อยทุกคน
เจียวจ้าว พี่น้องพี่น้องป้าเต็มกระโตเอ้ยแล้ว
พี่มันมาจาก เห็นไหมเลย มันมาตั้งแต่โคมนะคนนี้
อืม อืม
กี้ในแถวนี้ยังหลายอยู่เลยนะ
จ้ะ อืม
ไม่เห็นทีนี้เลยลงแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
มันเตะตอนอีทนะครับนะ
นี่มันก็ตั้งตัวได้นานบ่
เห็นแล้วเมื่อกี้ลงมาแล้วนะ
นี่เหรอ ไหนจ๊ะ
มันบินเห็นปะ มันมาตามโคม
เดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแล้วนางนึง นี่มันสูงเลยได้นี่ก็ นั่นแหละ นางเยอะละ
น่ะอยู่ในห้องนี้
อันนี้แล้วพอนะ เอา
ตก
ไปเสียเลย
ตกลงที่ปิว
มันบินไปแล้วบ่
ไม่ได้บินมันตกลง
ปีแข็ง
ตกลงแค่นั้นแหละ
เห็นแต่เท้ามัน เห็นแต่ซาก
นี่ฮันเลย นี่นี่ที่ที่ช่องนะ เห็นหรือบ้าง น่ะอยู่ในมือนะ นี่นี่นี่ บ้าไปเก็บเท้าเก็บนั่ง นี่นี่มาลงมาแล้วเมื่อกี้
เอาเอาไปเสียเลย อืม
ลงมาแล้ว
อืม
จับลงทุกคนเลยนะ นี่นี่นี่ นี่นี่
ไม่นะ
นี่เตะเตะพี่พี่พี่
ไม่
ไปซะนะ นี่นี่ทางไหน
รู้
เห็นปะ
ไม่เห็นเนาะ ปาดข้างอะไร
เมื่อกี้เห็นหูลง
นี่นี่ขนาดนี้
อ่าทุกคน
นี่ทุกคน
มาฟัง
ต่อหน้าต่อตาเลยบ่เอ้ย ต่อหน้าต่อตาเลยนะคะ
นั่นอ่ะสองโต๊ะสองโต๊ะ
นี่ขึ้นแล้วบ่ ขึ้นแล้ว อ๋อขนาดหน้านั่นก็มี
ไม่ได้เห็นเลยทุกคน
อ๋อไปใช่
นี่นี่นี่กัน
อ๋อ
นี่นี่นี่
อ๋อตาย
อยู่ข้างๆ
ตายตายตายโอ้ยตายแล้ว
อ่ะนี่นี่นี่ นี่นี่
ขึ้นแล้ว
นี่นี่นี่
อืม
นี่เห็นปะ
เออนี่ นี่นางมันนะตัวนี้นะโอ้ย
อยู่ข้างๆนะทุกคน
เออ
นี่
อืม อานะอีโล
นั่นนั่น
สาธุขนมาตาเก
เอ้ยไม่นั่น
เนี่ยตัวนี้ตัวนี้นี่นี่นี่เอาตัวนี้ เห็นปะ เออ
อยู่ฝั่งนั้นอีบ่
จ้าคือคือได้
อยู่ฝั่งนี้
โอ้โอ้
นี่
น้ำเกาะค่อย พัดไปลงมาอีกแล้วเอ้ย
อืมแต่ว่าตูมันไม่ได้เยอะคือแมงแมงจักจั่นเลยทุกคน
ไม่อีเนาะ
มันมีแต่ตัวน้อยๆถ้าเป็นตัวผู้หรือวะ อันนั้นน่ะสิเยอะลั่นได้เลย
ร้านเดเอาไม้คอเกาะเยอะๆหน่อยเนาะ
อันนั้นเลอะ บ่มีใช่ มองนี้นะเห็นบ่ มันสิเป๊ะๆนะ
นี่คือคือร่อนบางหลายๆนี่สิลายของอย่างไอ้นะบ้าง อย่างเสื้อจักจันนี่ ป้าตัว เครื่องแล้วเนาะ ไปต่อทุกคนเลย เอ้าแม่แม่อัน โอ้บินมาต่อไม่ได้ทุกคนเอาไปจับอยู่เทิงพอดีนี้ทุกคนเลย โอ้ โอ้ทุกคนเอาบินไปมันแน่นกว่าไม้นี่นะ โอ้โหบินชอดหน้าชอดหลังทุกคน ปัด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 
ขนาดนี้กันลงขนาดไม่ได้เสื้อด้านสไลด์อ๋อ
ปัด โอ้สิแล้วสิแล้ว ปาดปาดปาดตัวนั้นก็บินอีกแล้วพุ่นพุ่นพุ่นนี่
เมื่อกี้เป็นซิปเนาะ นี่บ่
นี่นี่เอาไปซะอีกแล้ว เอาเอาตีหน้าตีตาแล้วคนนี้นี่นี่เดี๋ยวทุกคน บิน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 
ทุกคนเอามาก่อน
นี่ทุกคนเนาะของ ของ ง่ายปลาลงอ่ะเอ้ย
ทุกคน
เสื้อเสื้อเสื้อ สลันมึงดูเอ้ย ระวังนะระวังนะ อ๋อตัวทุกคน ปลาตัวย่อยย่อยย่อยเนาะ คือกองมันก็เยอะโมโม่ทุกคน ไม่ได้จำโฟกัส บ่มีมือถือ บ่มีมือถือบ่มีมือจำ
เห็นบ้านพูดนะ ฮะ วันนี้เห็นเบอร์ไม้ถ้ามีเบอร์ไม้เนาะ เบอร์ไม้นี่ไปตีด้วยนะ
โอ้ก็ก็ก็น้ำทุกคนโอ้ โอ้โอ้ ในหนามมาน้ำนะ
ต้นไม้ก็ไม่ได้
โอ้ยบ่มีมืออ๋อ มือนึงถือกล้องมือนึงถือโคมทุกคนนะ
เออ
ขอโทษโคมโคมเนี่ย
หมดแล้วบ่ห้าม มันจะต้อยเอางาอันกกอันนั้นก่อนนั่นนี่เนาะ เอาไม้มาเถอะนะ
ไปรอต่อบ่
เลิก
ไปไปรอบ้านมาหลายๆเนาะไอ้
เดี๋ยวนะ
ไปทางห้าวพุ่น
โอเค เอาตอนที่เราไปอันนี้ได้บ่ไปบ่ มือบ่
มาเราทาง
เลาะ มือบ่
อยู่ทางขวามือผมนะ
ก่อนนี้มีบ่เนาะ มีบ่
เห็นมีบ่
คือบ่เห็นมีบ่ล่ะ บ่มี
บ่มีก่อนนี้ ไป รอทางเฮานะทุกคน หื
ขึ้นอยู่บ่ไหมนะ ขึ้นอยู่บ่เน็ตนะ
จัก พอได้อยู่บางสูง สัญญาณเน็ตก็บ่อยู่
เอาเจนออกให้แล้ว
<laughs> วันนี้ก็สิพากันกลับแล้วทุกคน สวัสดีค่ะพี่น้ำอ้าวยังมาอันนี้มันเริ่ม <laughs> กลางคืน กำลังเดินทางกลับบ้านจะทุกคนลากสามมาทางก็ไม่ได้เป็นง่ายๆเลยพี่ๆเอ้ย อ๋อทางนี้บ่หลงเลยได้เฮากะ ไปทุกคน โอ้ยสามขาได้แบบนี้พู
ไปนะเริ่มวันนี้
ทุกคนทาง ให้ตะกี้ซื้อเกือบบูทมาเกือบเกือบโบกเกือบบูทนี่นะ
แล้วก็ได้ยางแล้ว
เบิ่งเลย <laughs> ห้องห้องรถไถเนอะเอ้ย มึงเลิกๆทุกคนนะ เพลงเกือบเพลงหัวเข้า กลับบ้านตอนนี้นะ ยังไม่ทันได้หอด ทุกคนตอนนี้ก็คือมาฮอดเฮอแล้วนะทุกคนเนาะ นะนี่ เกท่อเลย ท่อไปได้หน่อยหนึ่งนะทุกคนแต่ยังไม่ทันได้ท่อหมด สามคนทุกคนเลย ได้พอกินเนาะเอ้ยเนาะ ทั้งแม่
หลายคนเลย
ทั้งแม่มึงอีแล้วก็นางมึงอีเท้าได้บ่เท้ามันมีบ่ เนี่ย แม่มันหลายเนาะ หมดแล้วค่ะ สิประมาณนี้นะทุกคนเนาะผลงานทั้งหมดนี้ประมาณกับพี่เหลืออยู่เนาะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เก๋กับสิขอตัวลาแล้วเด้อพี่ๆทุกคนเด้อ เดี๋ยวสิขอตัวอาบน้ำแล้วก็ นอนเนาะทุกคนเนาะ ฝากพี่ๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องเกสรเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ฝากอ่า ฝากเป็นกำลังใจให้น้องเกสรในการมากดข้ามโฆษณาเด้อจ้าพี่ๆเด้อไว้พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้เกสรขอกล่าวคำว่าสำบายดีจ้า บ๊ายบาย